ตอน6 ฤาคราวยอมจำนน หากต้องหมดลมหายใจก็แลกมันด้วยชีวิต พันศักดิ์รู้สึกสังหรณ์ใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อนึกย้อนเหตุการณ์วันวานกับวันนี้ ที่อยู่ใหม่ของบุรานีต้องไกลจากที่นี่ เขาเคยอาศัยอยู่ที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่งในมิลาน ชายหนุ่มเคยรับจ้างออกแบบชุดชั้นในให้กับเจ้าพ่อรายหนึ่งที่รับงาน copycat ลอกเลียนแบบแบรนด์ดังๆให้กับประเทศแถบยุโรปตะวันออก งานออกแบบของเขาได้รับความไว้วางใจขณะที่ จอโจ้บานดีเจ้าพ่อรายนี้เสนอบ้านริมทะเลสาบโคโมให้เป็นที่พักเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน หลังจากรับทำงานให้กับเจ้าพ่อแบรนด์เอสโปซิโตเขาเองพยายามปฏิเสธงานของจอโจ้โดยอ้างสาเหตุการเรียนจบและจะกลับประเทศ แต่จอโจ้ก็ยังไม่วายเสนองานให้ทำยามที่จำเป็นจริงๆ เรื่องทั้งหมดนั้นเขาไม่เคยเอ่ยปากบอกใครแม้แต่หมอจีเพื่อนสนิท แวดวงที่เขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวคือวงการสีเทา การรู้จักเข้าใครออกใครรวมถึงต้องระแวดระวังทุกฝีก้าว มันเป็นอะไรที่เขาสังหรณ์อยู่ตลอดว่าจะทำให้ทุกคนที่แวดล้อมตกอยู่ในอันตราย พิมพ์ อยากเตือนพันว่า ต้องยอมมาเฟียคนนี้ ที่เรายังแก้รหัสลับไม่ได้ไม่ใช่ความผิดเราหรอกนะ ไอ้จิ้งจอกเฒ่านี่ มันจ้องเขมือบหมด พันศักดิ์รู้ว่าแบร์นาโดมันมีแผนอะไร มันพยายามจะเคลมคนรักของเขาหลายครั้งที่พิมชยาถูกเชิญไปกินข้าว แต่ทุกครั้งชายหนุ่มจะต้องเข้าไปแทรกตัวอยู่ด้วยเพื่อไม่ให้มาเฟียเฒ่าหัวงูลงมือได้สำเร็จ เฮ้ยปุนโต พิมพ์พี่ทั้งฉลาดทั้งสวยฉันขอยืมสักคืน มาเฟียเฒ่าโทรขอเอาดื้อๆต่อชายหนุ่มคืนนั้นหลังจากเขาไปส่งเธอที่อพาร์ตเมนต์แล้ว เขายังสงสัยอยู่จนถึงทุกวันนี้ว่าสาเหตุการตายของเธอมีเงื่อนงำ ชายหนุ่มรู้สึกกระวนกระวาย เขาเอามือกอดอกเดินไปเดินมา แล้วความคิดหนึ่งแล่นแวบขึ้นมาทันทีเขาจึงตัดสินใจโทรหาจอโจ้ที่เบอร์ส่วนตัวแม้จะใกล้เที่ยงคืน ชาว ปุนโต คอมเมวา เฮ้ยปุนโตสบายดีหรือเปล่า เสียงจอโจ้ทักทายแบบกันเอง เขาเป็นคนหนุ่มอายุราว40เศษ ชอบทำตัวเป็นกันเองกับพันศักดิ์มากกว่าทำตัวเป็นเจ้านาย เบเน กราซี่ ดีอยู่ ขอบใจ นายสบายดีนะ พันศักดิ์ไม่เสียเวลาขอความช่วยเหลือจอโจ้ทันทีขอให้เขาสั่งแม่บ้านที่โคโมเซฟเฮาส์ช่วยเอาคีย์การ์ดห้องชั้นบนที่เคยอยู่มาฝากให้ด้วย ปุนโต ไปเอารหัสตรงเคาน์เตอร์ เรายกเลิกคีย์การ์ดไปแล้ว55 จอโจ้หัวเราะเบาๆที่ไม่ได้ติดต่อกันไปพักหนึ่งเขาคงไม่รู้ความเปลี่ยนแปลง ยังไม่กลับไทยแลนด์รึ จอโจ้จบจากอเมริกาพูดอังกฤษคล่อง พันศักดิ์จึงไม่ลำบากในการสื่อสาร ยังเลย อยากไปพักสบายๆที่โคโมสักระยะ รบกวนหน่อยนะ ฮ่า โน ไม่เลย มา มาดื่มไวน์กัน เขาเป็นหนุ่มอารมณ์ดีเจ้าสำราญ ชอบพาหนุ่มไทยคนนี้ท่องราตรีตลอด ได้ แล้วเจอกัน ขอบใจนะเชาเชา เขารีบวางสายและกดเข้าโทรศัพท์มือถือที่เพิ่งซื้อให้บุรณีเมื่อบ่ายนี้ ลาร่า พรุ่งนี้กลับจากงานกี่โมง เขายิงคำถามทันทีเมื่อหญิงสาวงัวเงียรับสาย ไม่รู้สิ บอกไม่ได้หรอกแล้วแต่แม่สามี ผมอยากเจอคุณที่บ้าน บ่ายๆมารอนะ ชายหนุ่มได้คำตอบที่เอาอารมณ์มากำหนดเวลาแบบกว้างๆซึ่งทำให้เขาหงุดหงิดทันที จะเป็นจะตาย ยังไม่รู้ตัวอีก เราต้องมารับผิดชอบอะไรกับผู้หญิงคนนี้ด้วยวะ พันศักดิ์สืบหาข้อมูลของเธออย่างลับๆด้วยการช่วยเหลือจากหมอจีเมื่อวาน ที่แนะนำกลุ่มนักสืบลูกผสมที่สามารถหาข้อมูลของหญิงไทยที่แต่งงานกับหนุ่มอิตาเลียน โห โปรไฟล์ไม่เบา นางเคยเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ระดับมัธยมที่หนองคาย ก่อนเข้ากรุงเทพเปลี่ยนมาทำสายงานชิปปิ้งส่งออก เขาสงสัยอยู่แล้วลักษณะท่าทางของเธอเหมือนคนเป็นครูมาก่อน เท่าที่สืบตอนนี้นางอยู่กับแม่สามีและลูกชายของสามี เขาเพิ่งหัวใจวายเสียไปได้ครึ่งปี ก่อนเสียชีวิตนายคนนี้พิการจากอุบัติเหตุเมื่อ2 ปีก่อน และอยากได้เมียแบบคนดูแล caregiver เห็นว่าผ่าตัดเปลี่ยนใบหน้าเพราะอุบัติเหตุนี้ เท่าที่ฟังจากนักสืบที่พอพูดไทยได้นายนี้ ถือเป็นข้อมูลสำหรับเขาพอสมควร พันศักดิ์รวบรวมรายชื่อของทุกคนในครอบครัวสามีเธอจากนักสืบ เขาเอามาเก็บไว้เป็นฐานอยู่ใน Data ที่ได้ทำแผนผังเตรียมไว้แล้ว การตายของพิมชยาอดีตคนรักของเขาต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง เขาต้องสืบรู้ให้ได้ ชายหนุ่มมารอบุรณีตั้งแต่บ่าย4 โมงจนเกือบใกล้ค่ำยังไม่มีวี่แววว่าเธอจะมาถึงบ้าน ชายหนุ่มจอดรถคันสีเงินหลบอยู่ใต้ต้นไม้ด้านหลังตัวบ้าน เขาเดินไปมาอยู่ใต้กันสาดแล้ววกกลับมานั่งอยู่ที่ม้าตัวเตี้ย ซึ่งเจ้าของบ้านน่าจะเอามาตั้งไว้เพื่อชมวิวอันสวยงามของเนินเขาลูกเตี้ยๆที่มองเลยไกลออกไป จะให้เธอหลบไปอยู่ไกลจากสถานที่อันสวยงาม เธอจะยอมไปหรือ ชายหนุ่มคิดวนเวียนหาคำตอบซึ่งคาดเดาไม่ได้เลย ผู้หญิงคนนี้อายุมากกว่าเขา10 กว่าปี แน่ล่ะ สาวใหญ่อย่างเธอ หรือจะยอมเชื่อคนที่อายุน้อยกว่าอย่างเขา พอได้ยินเสียงรถจอดและเสียงประตูปิด2 ครั้ง จึงรู้ว่าทุกคนคงมาถึงแล้ว เขายืนหลบมองดูว่าต้องมีใครขับมาส่ง เพราะรถของครอบครัวเธอจอดสงบนิ่งอยู่ในโรงจอดรถหน้าบ้าน รถแวนสีดำเลขทะเบียนคุ้นๆ สันหลังของชายหนุ่มเสียววาบขึ้นมาจนถึงหัวใจที่เย็นเฉียบ แววตาคมราวเหยี่ยวของเขาจ้องเหมือนเจาะทะลุเข้าไปเห็นคนข้างในยานยนต์คันสีดำที่กำลังทะยานตัวลับจากสายตา หลังจากแม่สามีและลูกชายของสามีเธอเดินเข้าบ้านไป บุราณีเดินมองหารถของพันศักดิ์ทันใดก็สะดุ้งเมื่อปะทะเข้ากับใบหน้าของชายหนุ่มที่ซอกมืดๆใต้ต้นไม้ด้านหลังตัวบ้าน ทำฉันตกใจหมดมาหลบเป็นนินจาอยู่ตรงนี้ นี่เอง ใครมาส่ง คนขับรถของแบร์นาโด มีหน้าล่ะ เขาน่ารัก ชวนฉันไปทำงานเป็นเลขา เฮ้อ อย่าไปเด็ดขาด ฟังนะลาร่า เสียงเข้มของเขาเตือนอย่างซีเรียส ทำไม ฉันต้องยอมฟังนาย เจ้าพ่อคนนั้นไม่ดีตรงไหน เขาก็เจ้านายของนายนี่นา บุราณีขึ้นเสียงเหมือนชายหนุ่มเป็นเด็กรุ่นน้อง ฟังนะ มันอันตราย โห ดีกับฉันขนาดนั้นเลย หรือในใจนายคิดอะไรอยู่กันแน่ ไม่ ผมไม่อยากให้ใครต้องมาตาย เพราะผมอีกเข้าใจไหม ชายหนุ่มเหมือนขึ้นเสียงใส่เธอ เน้นย้ำเรื่องความเป็นความตาย เขาจ้องหน้าเธอ ผมยอมทำทุกอย่างขอแต่อย่าให้ใครต้องมาเป็นอะไร เพราะต้นเหตุจากผมอีก ก็ยอมจำนน ให้โชคชะตามันพาไปสิ บุราณีเถียงดื้อๆ ไม่เด็ดขาดผมเคยปล่อยให้โชคชะตามันลิขิตไปแล้ว ผมจะไม่ยอมมันอีก คำพูดอย่างเด็ดเดี่ยวของเขาทำให้หัวใจของบุราณีเริ่มหวั่นไหว หากต้องหมดลมหายใจ ก็แลกมันด้วยชีวิต